ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้อยู่กับ Timeline Channel อีกแล้วนะคนนะ สำหรับวันนี้ผมพาทุกคนมาดู เครื่องมือนะครับเครื่องมือ หรือว่า Block ที่โปรแกรม AutoCAD เขาติดมาให้มีมากพอสมควรนะทุกคน คือเราไม่ต้องไปโหลด Block หรือว่าไม่ต้องสร้างขึ้นมาเองก็ได้บางส่วนนะ หรือว่าเอาไป modify ได้นี่พวกนี้ทุกคนนะ นี่ นี่พวกนี้นะครับอยู่ในโปรแกรมนะทุกคนนะไม่ต้องไปโหลด สามารถเข้าไปคลิกหาได้นะครับ อย่างเช่น H บง H beam อะไรพวกนี้นะทุกคนนะ นี่เห็นไหม โอเคมันอยู่ตรงไหนนั้นนะทุกคน เราเข้าไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกครับเพื่อนๆเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับทุกคน นี่ดับคลิกขึ้นมานะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมา ให้เพื่อนมาที่คำสั่ง Tool นะทุกคน Tool แล้วก็เลื่อนลงมาคีย์ที่สองที่ Palette ตัวนี้นะทุกคน Palette ตัวนี้เลื่อนมาฝั่งขวามือไปที่ Tool Palette ตัวนี้นะทุกคน คลิกเข้าไป เขาก็จะมี pop up ขึ้นมาทาง ขวามือนะทุกคนนะ ก็คือ แท็บ Tool Palette ตัวนี้แหละ All Palette ตัวนี้นะทุกคนมันจะมี เครื่อง มือหรือว่าเป็น Material อุปกรณ์ที่โปรแกรมเขามีมาให้นะครับ ให้เราเลือกใช้แล้วแต่เราจะ ใช้แบบไหน นะครับ สมมุติว่า อันดับแรกนี่ อะไรเนี่ย Modeling อันนี้นี่เป็นงาน สาม ดี นะทุกคน สาม ดี เออลองให้ดูสัก อันหนึ่งอันนี้เป็น สอง ดี นะ สอง ดี อันนี้งาน สาม ดี นะครับ อย่างตัวนี้ คลิก ดึงขึ้นมาวาง กด Enter อันนี้ก็จะเป็นถ้าเรามองในหน้า สอง ดี นะคนมันก็จะเห็นเป็น สอง ดี แต่ถ้าเรามองในหน้า สาม ดี เลยนะ ผมจะเอาเอาให้ดูสักไซส์ นี่เขาก็จะเป็นสปริง นะทุกคนเป็นสปริง อันนี้ในรูป สาม ดี นะครับ เดี๋ยวกลับไปที่ top กลับไปที่ top โอเค สาม ดี เราไม่ดูแล้วทุกคนนะ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆเขียน สาม ดี ก็ลองเข้าไปดูนะฮะ ผมจะไปที่อันแรก อันถัดมาบาร์ที่สองทุกคนนะ annotation ตัวนี้ คลิกเข้าไป annotation ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ tag symbol ทั้งหลายนะทุกคนนะ เกี่ยวกับการ อืมเขาเรียกอะไร arrow ตัวเลขต่างๆที่จะมาประกอบแบบ อย่างเช่นตัวบน คลิกหนึ่งครั้งทุกคน แล้วก็ สเกลจริงๆเขาจะให้เราเลือกสเกลว่าเราจะ ใช้สเกลตัวไหนในการ ใช้ที่เราจะดึงออกมาใช้ นะครับ แต่นี้ผมเลือกที่ หนึ่งต่อหนึ่งตามแบบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวตัวนี้มันใหญ่นะลบออกไปครับ ลบไป นี่ นะคนนะ ตัวที่สองอันนี้ก็เป็น เราก็สามารถไปประยุกต์ใช้นะทุกคนในส่วนของ อ่า grid line อะไรก็แล้วแต่นะคน สามารถเปลี่ยนตัวเลขได้นะทุกคนนะ ส่วนเป็นลายสอง อ่าหรือว่าลาย A อะไรประมาณนี้ นี่ได้นะคนนะ เข้าไปแก้ไขก็ได้นะคนคลิกคลิกขวาเข้าไปแก้ไปที่ Block Editor เส้นตัวนี้เมื่อกี้มันเป็นสีขาวแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสีดำสีแดงก็ได้สมมติว่าจะเปลี่ยนเป็นสีแดง อ่าแล้วก็กด กดกดกดปิด ไหนล่ะเดี๋ยวนะ Close box Step Change ตัวนี้นี่นั่นคนนะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ มาดูอันที่สองคืออะไรนะคนอันที่สองก็คือ อ่านี่ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ลักษณะของไอ้นี้นะคนไอ้ อะไรอะ เกี่ยวกับ หัวลูกศรบอก section อะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ เปลี่ยนกลับด้านได้นะคนเห็นลูกศรไหม นี่ ด้านซ้ายด้านขวาได้นะครับเขาทำมาให้เรา perfect มากนะครับ ตัวเลขก็เข้าเปลี่ยนได้เหมือนเหมือนเมื่อกี้นะครับ double click เข้าไป อย่างตัวนี้เราฝั่งซ้ายฝั่งตรงนี้เราเลือกด้านขวาก็ได้ นะครับอันนี้เราก็เปลี่ยนเป็น อ่าลายสอง เปลี่ยนได้หมดนะทุกคนนะสีอะไรพวกนี้นะครับเข้าไปเปลี่ยน อันที่สามเป็น อ่า ตัวนี้เขาจะติดหางมาด้วยนะตัวนะไอตัว อ่า arrow ตัด section นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ ลองติ๊กเข้าไปดูมันมีกี่แบบ ติ๊กที่ลูกศรทุกคนมันมีสองแบบนะ แบบหนึ่งหางมีธง แบบสองหางไม่มีธงเห็นไหม นี่หางมีธงอันนี้แล้วแต่จะใช้นะทุกคนนะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย Door Title Imperial Door Title ก็คือนี่อืมนี่ไงนะคน ยืดหดได้ สเกลมันเกินหดได้นะครับ ตัวเลขก็เปลี่ยนได้ครับ เข้าไปดับเบิลคลิกนะครับ เปลี่ยนได้ เปลี่ยนสีได้นี่ครับ เปลี่ยนสี property นี่ เปลี่ยนสีได้ จะเอาสีอะไร สี สมมติว่าผมจะเอาสีน้ำเงินอ่ะ นี่นะทุกคน ลองเข้าไปดูนะทุกคนมีเยอะเลยนะครับ นี่ผมเอาให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆว่าเครื่องมือเขามีเอาไว้ให้เราใช้มากพอสมควรเลยแหละ ส่วนตัวนี้ก็เป็นลูกศรเห็นไหมนะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นเมตริก อ๋อ อันนี้เป็นหน่วยหน่วยเมตร หน่วยเมตรก็จะใหญ่นะทุกคน เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าคนละสเกล ถัดมาตัวที่สองเป็น Architect นี่ Architect ก็จะเป็นในส่วนของ Draw อันนี้สเกลใหญ่นะทุกคน อันนี้สเกลใหญ่ละทีนี้ทำไมสเกลใหญ่กว่ากัน อันนี้ Windows On Scale ไหมไม่รู้นะทุกคนเดี๋ยวผมลองดูนะ คือเพื่อนๆจำมาก็ไป On Scale เองแล้วกัน ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ On Scale อันนี้ สามสิบหก นี้ไม่ On Scale นะทุกคนนะ หน้าต่าง หน้าต่างหน่วยเป็นมิลเหรอ เท่าไหร่เอ่ย สามสิบหกเนี่ย ไม่ on scale ทุกคน ดึงมาใช้ได้นะครับ ใช้เป็นแม่แบบได้นะครับ แล้วก็จับไป on scale ซะ ลดอะไรพวกนี้มีนะทุกคนนะ นี่นะครับ ไม่ต้องไปหา อันนี้ก็เป็นหน่วย เอ่อ เหมือนกันแต่ว่าต่างกันที่หน่วยเมทริกแค่นั้นเองนะทุกคน ถัดมาเป็น Machine Mechanical นะครับ เกี่ยวกับ เอ่อ เครื่องมือเครื่องจักรอะไรพวกนี้นะทุกคน เกี่ยวกับงานเครื่องกลอะไรประมาณนี้ อันแรกคืออะไร ลองไปดู อันแรก อืม เล็กมากนะทุกคน เป็นน็อตนะ อันที่สอง anchor anchor rod อืม เป็น J-bolt นั่นเองนะทุกคนนี่ ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย ลองหาดูเลยเพื่อนๆมันมีเข้ามาให้เราใช้แล้วก็หาวิธีใช้ไปนะครับ ตัวนี้เป็นนัทก็คือน็อตหัวน็อตนั่นเองนะทุกคนนี่ ตัวนี้ล่ะ อ่า ตัวนี้เป็นตัวผู้ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ สามารถเข้าไปแก้ไขได้นะทุกคนนะครับ แก้ไขได้ความยาวอะไรพวกนี้ได้ เนี่ย จะสั้นหรือจะยาวได้หมดนะครับ น็อตนี่มีหลายขนาดด้วยนี่ ติ๊กเข้าไปตรงสามเหลี่ยมตรงนี้เขาจะมี เอ็ม สาม ถึง เอ็ม สิบสี่ เลยทีเดียว ลอง เอ็ม สิบสี่ เอ็ม สิบสี่ ก็จะใหญ่หน่อยนะ เอ็ม สาม ก็จะเล็กเนี่ยประมาณนี้ทุกคน ตัวนี้ก็น่าจะเหมือนกัน เอ็ม สาม นี่ อ่า เปลี่ยนไซส์ได้ด้วยนะทุกคนนะ อันนี้สกรูสั้น สกรูสั้นนะทุกคนลองไปดู ถัดมาข้างล่างเป็น Electrical น่าจะเกี่ยวกับไฟฟ้านะ เพื่อนๆที่รู้กับ รู้เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์งานไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะทุกคน ก็ลองเข้าไปดูนะครับ ผมไม่ค่อยจะ นี่อย่างนี้นะทุกคน เครื่องมือนี้นะครับ แปลว่าอะไรก็ไม่ ไม่แน่ใจนะทุกคนนะ นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ นี่มีไทยให้เลือกสองไทยด้วย อ่า นี่ อันนี้ก็มีให้เลือก กรีนอะไรไม่ได้เปลี่ยน อันนี้มันจะเป็นบอกลักษณะของสี โอเค ในบล็อกตัดมาถัดมาก็จะเป็น structure งาน structure นะทุกคน นี่ที่เราต้องใช้นะครับ งาน structure เนี่ยเราได้ใช้แน่นอน อันบนนี้เป็น wire flange นี่ นี่น่าจะเกี่ยวพันกันนะทุกคน wire flange นี่ คลิกเข้าไปมีเพื่อนคลิกตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ นี่มีให้เลือกเยอะเลยนะทุกคนนะ จะเอาขนาดไหนครับ นี่ I-beam นะครับ เปลี่ยนไซส์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเลือกไซส์เล็กๆนี่สามารถเปลี่ยนไซส์ได้เยอะเลยนะทุกคนนะ เปลี่ยนได้หมด อันนี้เป็นอะไรเอ่ย นี่เป็นหัวลูกศรปกติไม่มีอะไรนะคน ตัวนี้ก็เป็น อ่า elevation symbol นะ เขาเขียนป้ายเขาบอกว่างั้น อ๋อ ระดับ อืม อาจจะเป็นเมนู อ่า เป็น เป็น symbol บอก อ่า ระดับอะไร เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะทุกคน อันนี้เป็นสัญลักษณ์บอกสเต็ปพื้น ว่าเป็นพื้นต่างระดับ อ่า นี่มีให้บอกด้วย เนี่ยใส่ตัวเลขเข้าไปได้ด้วย หนึ่ง ขีด หนึ่งทับสอง นี่ อันนี้ก็เป็นการคนหน่วยเดียวกัน เพียงแต่ว่าคนละสเกล อันนี้เป็นเหล็ก C channel นี่ไง C channel มีให้เลือกเช่นกันนะคน นี่ ถัดมาบล็อกเป็น hash นั่นคนนะเป็น hash นี่ไง hash ก็คือไอ้นี่แหละ คนสามารถเอาไปใช้แทน hash ที่เราดึงออกมาจากคำสั่งนะครับ นี่ แทนที่ตัวนี้ได้นะทุกคน ใส่ตรงนี้ก็ได้หรือเพื่อนจะดึงจากนี้ก็ได้ นี่ได้เช่นกันนะ แก้สเกลได้เช่นกัน นี่ hash scale ขยายหรือว่า นี่ จะเปลี่ยนเป็นสีก็ได้เช่นกันนะทุกคน โอเค ข้างล่างคืออะไร ข้างล่างก็จะเป็นสัญลักษณ์พวกนี้เลยคน มันสามารถดึงจากตรงนี้ก็ได้นะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับ Tool Palette ตัวนี้ สามารถช่วยเราได้นะทุกคนนะ ไม่ต้องไปหาโหลดบล็อกโหลดอะไรมาใช้นะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่สามารถดึงมาใช้ได้นะครับ จากโปรแกรมที่เขามีมาให้นะครับ แล้วก็ทำมาเป็นเป็นบล็อกให้เรียบร้อยนะทุกคนนะ สามารถยืดหดได้ เปลี่ยนตัวหนังสือได้นะครับ เปลี่ยนได้หมด โอเค ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะสำหรับเครื่องมือ AutoCAD ที่เขามีมาให้เรา จากในโปรแกรมเองนะครับ ไม่ต้องไปหาดาวน์โหลด แล้วคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคนหวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ